ปลาเด้อปลาเด้อ ปลาข้อกิโลสี่สิบ
สบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศวันนี้ที่เป็นแม่ค้าขายปลาเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังมาเบิ่งปลาเนาะเป็นอาจารย์เขาเองเนาะพี่น้อง สวัสดีอาจารย์
สบายดี มาซื้อปลาซื้อปลา
เลยมาเบิ่งปลาพี่น้อง
ไปถ่ายเขาได้บ่ เขาบ่ได้
เข้าได้
ได้เลย
ยังยังบ่ได้ตายให้ก็ขึ้นมา
จับดูตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆมีตัวใหญ่สุดไหนวะ
บ่บ่ใหญ่ไปได้ก็ได้จ้ะอ้าใหญ่พอตายของเฮง
ตายปะเนี่ย
ตายแล้ว
อ้าแม่ตายแล้วพากระต่าย
ที่เดียวขึ้นมาเอาขึ้นซะอืม
เอาไปปิ้งเอาไปปิ้ง
ปิ้งเลยปิ้งเลย
เออถ้าตายไม่ได้ถ้าเราจ้าเออจับดูเออตัวเสมอเจ้า เอามาแล้วบอก
สบายดีอาจารย์
โดยทุญาสาดุโอ้
โอ้ถูกไปแล้ววะ
เอาถุงยางมาใส่เอาถุงยางมาใส่จุ่มนี่
ทุกอย่าง เอาตัวทำนี้เนาะ
เออเออทำได้ก็ได้ โลเท่าไหร่ ตายแล้ว
เท่าไหร่หนู
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบ เอาถุงยางมาลอง เอามาขึ้นตายแช่น้ำไว้มันบ่เป็นกิน
แม่น
ขายเท่าไรค่ะน้ำมันดูดจับจับจับนี่ ตัวสั่งจะจับเลย มันหาตัวก็ได้
อุ้ยอุ้ย
มันกินหน่อย
โลสี่สิบบ่แม่
นี่นี่มานี่
โลสี่สิบสี่สิบขายรถขายเท่าไรกันโลมัน
ได้ใช่ แพงทะลักก็
เออได้ซอสหน่อยอะไรนี่มันมันโยก
ตายแล้ว
แย่เลย
เอามา
ไม่เอานะ เออเออมืออะไร
ไปเกือบพอแล้ว
เออใส่รถใส่เออ
ยังเป็นจริงนะ
อะไรไม่ยอง
เดี๋ยวจับเอาเลยเราจะได้ตัวทำ
จับเอาจับ มันหมดนะ ไปเราไปแล้ว
ไปแล้ว
จับจับเอามาเด็ก จับไม่ได้จับเอาลงจับ ใช่แล้วประคอง
ลองฝึกเป็นมัวบอกให้มันไป
โลนึงก็พอแหละนะคะ
โลไปนิดๆเอาให้เพื่อนโลนึงเลย
เอารถเอารถอาจารย์เอารถ
โลนึงขีดไปปลายเอาให้เพื่อนโลนึง
แล้วเอาเงินมาให้หกสิบเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบ
โดย โดย โดยให้ตอนใดก็ได้
แม่ลงไปเอาก็ได้เด้อ
เออ
ขอบใจเด้อ
โดยเข้าใจคือกัน
รถรถขายคนกันเองขายแล้วจะมาได้หนังหน้า
โดยเข้าใจหลายๆเด้อ
ใจขอบใจ
ก็บ่ได้รู้ ตัวเองก็ได้ซื้อไปโอ้หกสิบหกกิโล
ได้เท่าไหร่
เก้าสิบเดี๋ยวเพื่อนเอามาให้อีกเนาะเก้าสิบพัน
เออเก้าสิบ ก็ได้ทอดทุนน้ำมัน เอาน้ำก้นเลยก็ได้เพื่อจะอุ้มอีนางขึ้นมาอีก
บัดแล้วจังเอาก็ได้
แล้วจะเอาก็ได้
ไปแจกเครื่องมื้อจังเอามื้อนี้บ่ได้แจกเครื่องบ่ทัน
ยังอีกได้ใน
โอ้ยย่านเนาะ
เว เวลาช้ามื้อนี้มื้ออื่นก่อนมื้ออื่นก่อนมี
ไม่น่าก็ได้
อัน
ป่าเฮายังหลายสามีอยู่
อันนี้เราจะเอาไปขายในบ้านเนาะ
นี่พี่น้องนี่อันนี้ก็แม่นนี่ยังอยู่
เออไปขายในบ้านบัดนี้
โอเค
เออ เอาใส่ถังไปขายในบ้านบัดนี้
เอาขึ้นมาเดี๋ยวคุณบอก
พอได้เงินค่าน้ำมัน
เออคือมาครบเลขอันนี้
เออพอได้เงินค่าน้ำมัน
คุณบอกใส่คู่ใส่คู่
แม่นละ
วันนี้เราก็สิไปขายต่อในบ้านเนาะพี่น้อง
เออปลาตายกิโลสามสิบแต่บ่ตายกิโลสี่สิบเอาโล
อัน ส่วนปลานิลตัวใหญ่ตัวโลหนึ่งนะคะสิไว้กินเนาะ
เอาไว้กินจ้าน่ะ
ต้องไหมเนาะ
เออ เอาเอาใส่แยงกันไปนะมันจะบ่ดองเนาะเอาใส่แยงง่ายนี่นี่
มา นะใส่ใส่คู่แล้วก็
ไม่แม่ตัวนี้ตายแล้วแม่ หากระต่ายตัวนี้
ดองดองอ่ะ
อันเอาแหยงขวบ
อันนี้อันนี้นี่เอาใส่นี่นี่
เอามามา
ใส่ในแยงนี่
บ่บ่
มันบ่เออแกะออกแล้วเอาละปลาหันใส่ในเนาะตัวตัวมันตายฮะ
บอ เออเอาปลาเอาปลากับเอาปลามาใส่ดีเบิดเลย
กิโลสามสิบตัวตายฮะ โอ้หกปลาให้หมดเลย
โลสี่สิบเลย
ตัวตายโลสามสิบ
โลตัวตัวเป็นละสี่สิบตัวตายละสามสิบ
มันหากระต่ายมันอ่อนอยู่
แม่นแม่นแม่น
ปลาก็ตาย
เฮาสิคัดเลือกเนาะ
ใช่นี่บ่ มันสิบ่เต่งเดียวใช่บ่เอาน้ำ
เตรียมซาเล้งเลย
เดี๋ยวมันเต่งเดียว แม่ใช้ซ้ำได้ผมแม่ใช้ซาเล้งหน่องซาซ้ำใหญ่
ได้ได้ได้
เออเอาซ้ำใหญ่นี่
มันจะจับสบาย
เออ
โปรตีนเดียว
เพราะว่า มันจะบ่เต่งเดียวเนาะ
อืม
โอ้ยตื่นเต้นขนาดฮะ
ระวังมันโดดออกได้ ระวังโดดออกได้
เอาน้ำใส่ใหม่แล้ว
โอเค
บ่ว่ายกใส่เลยน้องเออเออเกือบกับบริชัย
ยกใส่ซาเล้งบ่
ถอยรถมาเลย
โอเค
ได้บ่ได้บ่ได้เอาซ้ำตัวน้อยตัวนี้นี่เอาซ้ำเครื่องนี่
เอาเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก
บ่ล่มเนาะ
เอาชาเป็นตัวเดิมนะ
บ่ล่มเนาะ
เอาน้ำเขาบ่ลมพี่น้อง
เอาซ้ำน้อย โอเคซ้ำน้อย
มามาเอาใส่อันนั้นใส่ขึ้นเครื่องก่อน
พอแล้วพอแล้วอย่าใส่หลาย
เอามาใส่ ตัวนี้จ้ะกำลังสิตายตัวนี้
ไปคัดเลือกเอาตอนขายพุ่นแหละ
เอากระทงยางเอาจิ้มเชื้อรถ
ไปตอนนี้เราไปพ้อกันอยู่ทางในบ้านเลยเนาะพี่น้อง
เพิ่นมาซื้ออีกแล้วพี่น้องเพิ่นสิเอาเพิ่มอีกเนาะ ว่ากำลังสิไปเอารถออกไปขายในบ้าน <laughs> เพิ่นมาเอาเพิ่มอีก
ไปไป
บ่ได้ถุงมือตัวนี้
เอาตัวธงใหญ่เด้อ
ทงใดทง
ธงใหญ่เออ
เอาจักโลไอ้
เอาจักสองโลนี่นะ
สองโล
ไปจับเบิ่งมา
เอาตัวใหญ่ก็ได้
คนไปเลย
เออตัวใหญ่นะ
ใช่
ตัวอันธงใหญ่บ่ตัวนั้นก็ได้เออเอาเลย
เอา จับแหงเอา อืม
ยังหลายเนาะปะขอเนาะ
น้องน้ำตื้นเลย
คือว่าในหนองไม่ได้ดูแต่เจ้าดูดพุ่นเนาะ
แม่นบริดูแต่คุณแหละ
เออ
ไอ้ อ้าวคือบ่ซ้อนสองมันสิรุดเด้
ช้อนสองก่อน
มันเด้งเก่งเลยนี่
เอาตัวใหญ่นะอ๋อ
ป้าจับคักขนาดได้ฮะ จับเอาจับเอา
โอ้จับคักแล้วตอนไปงมเฮกเจ๊กแท้จับบ่อยู่เลย จับเกือบบ่ได้
เอาตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
ไปส่งกันนะไปส่งกัน
เอาไปเฮ็ดตากแห้งไว้กินเนาะได้ดนนะนี่
นี่
เออทางไว้มันไปหาซื้อตลาดมันยากเท่าไหร่
คนให้เราเลยบ่ใช่
แม่นแล้วแพงๆตลาดหกสิบได้ตัว
แพง โลห้าสิบหกสิบคนไหนไหมเนี่ย
ส่ำนี้ อืม
โลหกสิบเขาซื้อมานะ
อันนี้เราขายแบบแบ่งกันกินเนาะพี่น้อง
เพิ่มบ่เต็มโลชำนะสติ๊กนะ
บ่เต็มแปดขีดเก้าขีดเขาซื้อเคยซื้อแหละ
มัน
คนให้เราเลย
คนคลั่มแน่ก็มันจะซื้อไว้นะ โอ้หลายเนาะปะขอนี่แต่ขอเนาะ
แม่นปลาข้อส่วนหลาย
บ่ได้ปล่อยมันติเนี่ยมัน
บ่
ค่อยปล่อย
โอ้
จักมาแต่น้องนี่สิหลาย
น้องนี่เล็กได้ขอเนี่ยนั้นแถวนี้นะ
กายเนาะ
แล้วก็เราไปแล้ว
ว่าเบิ่งเบิ่งแปลก่อน มีสองขีดสาม มาตอนนี้
น้องนี่ก็โดนน้องนี่หนึ่งรอบน้องนี่โดน
เออมันเอาเลยแหละ
เป็นแผลสี่แผลสี่เลย
เบิ่งยกคอได้บ่
ปลานะหลาย
เดี๋ยว ทางนั้นเบิ่งบ่ได้
บ่ได้ก็บ่ก็ได้นะสอง
ตายแล้ว
กลายไปสองออกตัวนึง
เอาลงมาแล้วนะ
เอาตื่มให้เราเลยขีดหนึ่ง
อ่ะ
พอเพิ่นเลย เกือบเบิดแล้วเพิ่นจะไปทอดได้บ่
ยังบอกเบิดเลย
เออไปให้ยายสายเราอยากได้อยู่
เดี๋ยว
ยายใบ
ขายให้ยายสายยาย
ยายใบ
ไปลงไปงมเมื่อกี้มันยังหลาย
ใบเนาะ
แปด
โอ้
อยู่มันยัง
สิบเลยเนาะ
ยายสิไป
เออ
สองโลเนาะแปดสิบ
งมอีกแล้ว
สาพันเนี่ย
คือคือสิยากอีกอยู่
ยังแล้วประคอมันไปหมดง่ายเลยไป
มันดุดต่มอยู่เนาะ
เออแมลงไปเยื่องมาให้มันออกมาเลย
มื้อแรงไปอีกมื้อแรงเนาะ อี พี สอง
อันนี้
เออเบิดแล้วในหนองแล้ววันนี้
ตอนแรกเนาะ
เปิดได้แล้ว
เปิดแล้ว
อืม มาไปในบ้านมัน
ไปต่อในบ้านเนาะบ้านนี้เนาะ
เบิดแล้ว อันนั้นปลาที่ไว้
ไม่ใช่
บุกแล้วให้ยากแล้วก็
ให้ชุมพลไปเลาะขายเนาะ <laughs> เพื่อจะไปฮอดในบ้านเกือบเบิด
พี่น้องปลาเฮาก็ยังบ่หลายเนาะขายให้เพิ่นหลายแล้วเมื่อกี้นี้ประมาณอัน
จากโลป่ะ
พู้นแหละ
ห้าหกโลป่ะ
อันนั้นน่ะก็สองโลโลเจ็ดโลแปดโลบ่จักบ่จื้อเนาะ แม่เพิ่นก็ย่างมาก่อนแล้ว
นี่ก็นั่งตามไป
แม่ เพิ่นมาเอาอีกได้กินอีกสองโล
สิเบิร์ดเลยได้ไหมเอ้ย
เออเออสิเบิดแล้วก็เบิดแหละ
ยายสาวเราอยากได้ขึ้น
เออเออไปขายมันเบิดแล้วก็สิย่าแหละ ขายรถ
แม่หวาแห่งใจฮ้อนเนาะ เพิ่นแบ่งเอาปลาน้อยมาให้อันเพื่อนบ้านเนาะ
เออเพื่อนบ้านน่ะ
สมุนเฮาก็มานำพูมาพี่มาพี่มาพี่ อันนี้คือในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง
เพื่อนไปเพื่อนไปก่อนเพื่อนนี้บอก
นี่เฮือนยายสาเฮือนยายใบ
เจ้าเงินจะใบเถอะ รู้เรื่องเงินไม่ใหญ่เท่าไหร่ โค้งพุทธก็เมื่อพุทธ
เออเมือพุ่นเลย
ให้เงินจะจ่าย
มึงมึกจดเขาขางเขาตั้งอยู่
เออนี่เฮือนยายสานี่ข้างเฮือน ขายแบบ บ่แพงเนาะพี่น้องขายอยู่บ้านเฮาเนาะ
เออขายรถ
แบบแบ่งกันกิน
โลเท่าไหร่บาเกียวบอกว่า
ฮะ
โลละร้อย ว่าบอก
โอ้โลละสี่สิบ
บอกว่าเงินไทยโลละ
เออเงินเงินไทยเดี๋ยวสิลิงก์ขึ้นให้เบิ่งเนาะติ๊กขึ้นให้เบิ่ง
แม่นแหละโลละร้อย โลละร้อย แม่น
ร้อยกว่าบาทนี่แหละ
เงินไทยก็ประมาณร้อยร้อยนี่แหละ
ร้อยกว่าบาท
เออ ปลาเด้อปลาเด้อปลาข้อกิโลสี่สิบตัวตายกิโลสามสิบเอาเด้อเอาเด้อจะไปไปบอกยายสาก่อน
เออยายสาเราอยากได้อยู่
แล้วก็ออกไปโอ้ไปทางพี่ ปลาดูดหนองสะแห้งที่นี่
ปลาข้อ
ปลาข้อ ปลาข้อกิโลสี่สิบตกตก เออเออปลาข้อกิโลสี่สิบตัวตายกิโลสามสิบตายก็ตายได้ไหมเนี่ยดูกหาแห้ง
สี่สิบ หากระต่ายนะ
เก็บหมดเลยค่ะ
ดูดขึ้นมาฮะ
อย่าเบิ้ลแล้วเผาเบิ้ลแล้ว
พวกครูอาจารย์ขึ้นมาซื้อ
ตัวใหญ่ขายแล้วคนเอาอาจารย์เอาได้ยินยังเขากินอยู่นี่
ยังตัวใหญ่กะลาอยู่
นี่นี่ตัวใหญ่กระหลายอยู่นี่
โลสามสิบสี่สิบสี่สิบ
นี่นี่ เล่นนี่
โลเท่าไหร่นี่
โลสี่สิบ
สี่สิบ สี่สิบสี่สิบสี่วัดอ่ะพวกอาจารย์เป็นพุ่มที่มาซื้อแล้ว
เขาซื้อไปแล้วยังน้อยเดียวได้นี่
เออยังน้อยเดียว
ยังหน่อยเดียว
เมาซะ
ขาย
นี่นี่
เอาเลยไหม
โอ้ยมันคือไม่จะตัวตายหลายแท้
หาขึ้นเมื่อกี้นี่
บอหากระต่ายนี่
ตาหากแล้วตัวตายก็ตั้งห้า
ฮะเออตายกันขาตั้งหาก
ตัวตายก็สามสิบ
หากระต่ายแล้วนี่จะเบิ่ง
พวกครูอาจารย์ขึ้นมาซื้อก็หาลูกแห้ง
มันมีปลาดุกบ่แม่
เบอร์น้องใหญ่ที่มีลูกนี่น้องเพิ่งมีมีแต่ประคอบ
บ่มี
น้องตื้นๆนะน้องเทิง
เดี๋ยวนี้
ไปเอาไปสอน
ยังเหลือประมาณจักโลนี่
เอาโลหนึ่งเอาโลหนึ่ง
เอาแม่จับเลยแม่
เดี๋ยวจำนะ
มาสิถ่าย
เอาให้
มาเลยช่วย
เออให้บอกอาจับ
ซอสสองไหม
ปลาข้อ
พ่อ
ปลาข้อกิโลสี่สิบสี่สิบไม่ได้ขายแพง
พ่อแม่เราก็อยาก
เด็กน้อยหลายขนาดพี่น้องเลย
อาจจะมันจะย่อมไหม ช้อนของยายปลากระเจ้าพัด
อาย เออ
เออเออสบายดี
อ่าใหญ่แล้วเนาะมันตัวใหญ่แล้วเรากินน้อยๆเดี๋ยว
เออ
มันใหญ่แล้ว
จับใส่จับใส่
ทำไมซ้อนก่อน
เออ
ซ้อนก่อนแม่
มีนี่ อ่ะอันนี้บางนุ่นอ่ะคือมัน
ยายสาเราอยากได้เราบอกให้เอามาให้เราเห็น
สิเบิร์ดเลยเด่น
เอ้ยย่างเข้าลาวเนี่ยจะย่างเข้า
เอาเอาสิตัวใหญ่ๆเด้อไอ้เอาตัวใหญ่ๆนี่
เออตัว เลือกเอาตัวใหญ่มันเลย
เอิ้นยายสานี่ค่ะมาเบิ่งปลาวะนี่เอิ้นยายสานี่ค่ะ
เออดีดีดีตัวดีดีเอาตัวใหญ่นี่เออปนปนเดียว
เออเอาตัวใหญ่ๆนี่
ขายทึกๆบ่ได้ขายแพงกิโลสี่สิบสี่สิบพอได้น้ำมันนะพอ มันบ่พอไปตลาด
บอกเราเบิ่งปลา
แม่
ก็ดี
นี่
เออเอาตัวใหญ่ๆ
ตัวตายกิโลสามสิบ
บ่
รวมกันหมดตัวตายเอาบ่
บ่บ่เพราะว่าอันมีของกินแล้ว
อืม
เอา
เพราะตัวใหญ่เขาเลือกเอาเบิดแล้ว
เออมันเบิดนะเขาซื้ออยู่พุ่นนี่เออจะจะ
บ่ทันเขา
เอาโลเดียวมันก็ติดรถติดเบิ่งลงมา
ยัง
ยังยัง
บ่มึง
จับจับเขียว
ซิงมาอันนั้นนี่ค่ะ มันต้องอันนั้นคือก็เออ
เอามันไปเหมือนวะซิ่งไป
มันไปข้างเดียว
ไปข้างหนึ่งไป
เอาข้ามไปเบิ่งข้ามพุ่นเหรอ
ฮะ
ข้างหนึ่ง
พอเราบอก
ยัง
ยัง
อีกหน่อยหนึ่งตัวหนึ่ง
โอ้เบิดเลยได้นี่เอ้า
ฮะ
ขีดหนึ่งเนาะ
เออ ชิง
พอดีโลหนึ่งบ่หัง
ชิงแข็งนี่เลยบริแปลงจากบาท
อันนี้ตัวตายคนตัวตายแล้ว
ตัวตายกะรุดให้ตัวตาย
พอดีโลหนึ่ง
พวกขายทั่วอาจารย์กิโลสามสิบ
ยังอ่อนน้อยนึง
บ่จับ
ยังเอาหน่อยหนึ่ง
เออจับเลยจะเอาใส่นี่
จับมา
บ่จับใส่เออ
ที่เราชิงเออจะปะมือเออเออ
เอาจริงมันอ่อนน้อยนึง โอ้ยตัวนี้คือเป็นตาตาย
ใหญ่สุดปะจ๊ะ
เออ
เบิ่งจับจับขึ้นก่อน
เฮ้ยเอาแต่โต
เอาทอดก่อนไหมลูกทอดก่อนจะ
มันจะเยอะ
เอาแต่โตเป็นหาเองลองเบิ่ง
ปะ เออเออ
ทักจับขึ้นก่อน
มันสิได้เท่าไรก็เอาจับจริงบ่
เออ
จับขึ้นก็เออจับอันนั้นเออเอาเลย
เออทอด
อันนี้โลขีดหนึ่งค่ะ
เอาคืออะไร
ตื่มแล้วตื่มแล้ว
เดี๋ยวตื่มเลย
เอาอันนี้ก่อน
เออเอาจับแต่โตเป็นเด้อแม่
เขาไปเอาอยู่น้องมันก็ตัวใหญ่
เอามาสิละงม
โอ้ย
ได้หลาย
เพิ่นเอาโลหนึ่งเนาะพี่น้องตื่มโลขีดหนึ่ง
มาหมดทันเนาะ ตัวใหญ่เอาเอาไว้
อ่าอ่าตื้มตื้ม ขายพอได้น้ำมัน
ยกได้เฮ้ยยกให้ลูก
พอดี
ขายพอได้น้ำมันน้ำมันแพงกระดูกพอได้น้ำมันนี่แหละ
พอดีเจียวเลยเนาะตัวน้อยพอดีเจียว
อืม
พูดเจ้าพูดเจ้า ตัวใหญ่เลย
เอาตัวเป็นก่อน
เอาแต่เป็นฮะล่ะบ่เอาแต่ตัวตาย เบิดแล้วเออ เบิด เอาเอา
ตัวนี้ก็เป็น
<laughs>
ตัวนี้ก็เป็น
เพิ่นมาซื้อปลาแล้วได้เข้ากล้องพี่น้องเลย
ตายเบิดละ
ปิ้งมาแรงพอดีเลย
อืมพอดีถ้าเอา
เอามาปิ้ง
พอดีพอดีถ้าเอาจ้างมันละคิดว่าติ๊กมึงได้เท่าไหร่
เบิดละ จักจักขีดให้มึง
เลย
จะไล่ไหมหัน
จับขึ้นกันเถอะ เลย ครึ่งโล
อ่าอ่านี่ตื้มให้นี่
มันเบิดแล้ว
เอาเลยตัวนี้ตัวนี้
ต้องมาตาย
นี่ ตายตายกี่ดิเออเอาเอาตื้มให้
เออเอา ตื้มใหม่ก็ตื้มวะ
เอาให้เอาให้เท่าอ่ะนี่เออ
เออขอบใจขอบใจขอบใจแต่ตื้ม
เพิ่นตื่ม
อันนี้เท่าเอาเมื่อนี่ฮะจะไว้จะไว้จ้าง
ใหม่ เอาให้แล้วสามพัน
โอ้ยเบิร์ดออกมาจะบอกแต่ชอบเบิร์ดแล้ว
เอานะ
คือจูบมาหน่อยแท้
มันมัน <laughs> เพิ่นเอาหลาย
เอาปะขายหลอกมาเลย
ตายโลมากเขาเบิร์ดแล้ว
แล้ว
ประมาณสิบปลายโลแหละ
เอาอันนั้นเราเอาให้แล้วบ่เงิน
ไป
แมแมวคอด
ไป พอนะบอลยังยัง ขี่พูดเลยกัน
เออเมื่อพูดเลย ถามแม่ก่อนให้ยัง มาปิ้งหากระต่ายนะนี่
บ่จื้อบ่ <laughs> ไอ้เล่โอ้
ไปเมื่อบัดนี้
แม่แม่คอดให้แหละ
หากะไม้นะ
เบิดเนาะพี่น้องยังแต่โตตายเล็กน้อยเนาะเฮาก็สิเอามาปิ้งเอามาปิ้งบัดนี้เพราะว่ามันหากระต่าย
ย่ามไปเลี้ยงคนงานบัดนี้
<laughs>
คนจะได้โลนึงปานนี้
เอาปลานิลกับปลาปากปนกันเนาะพี่น้องเพิ่นเอาอีกโลหนึ่ง
ไปไปเอาอยู่หนองไป
ปะ
อันนี้เนี่ยน้องเขาได้เลยนี่เขามัดใส่ลังเบียร์ฮะ เอามาพอดีเปลี่ยนโลเลย
เพราะว่าปลานิลมันยังบ่ตายเด้ ไปเบิ่งเอาใส่พอดีโลหนึ่งเพิ่นสั่งอีกเนาะพี่น้องบ่พอขายซ้ำปลาเฮา <laughs> เอาลงเอาลง Facebook ให้สาวสุกเอาลง อ่ะมีคนสั่งหลายๆเนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิไปงมอีกมันยังบ่เบิดดอกมันสิขึ้นมาอีกเนาะน้อง
โอ้ยังหลาย
แล้วเขาจะดูดน้องนี่บ่
โอ้ยเอา
โอ้ เอาน้ำไว้ใส่หน้าดีกว่าปีนี้ น้องกลาง มีปลานิลใหญ่กับตัวกลางเลยนี่
มา
จับขึ้นมาเบิ่งหน่อย
ยังบ่ตาย
นี่ปลานิลเนี่ยโอ้ปลานิล
ยังเป็น
ขึ้นมาเทิงไปยังสิ
อื้อหือ
โอ้ ประมาณสองสามโลเนาะ
เฮ้ยตัวใหญ่โลป่ายอยู่เลยนี่ตัวนิลนี่พี่น้องตรงนี้โบ๊ะ
เออ ใส่ใส่หมองตัวนั้นนะ
เนาะ
อืม
ตัวน้อยก็นี่ใส่มองนี่ประมาณสามปีละปลานิลธรรมชาติแซ่บคืออย่างเนาะมันแซ่บ
แม่น แม่นแล้ว โบ๊ะเคยเห็นบ่โบ๊ะ
โสนมาแล้วลังโสนคิดว่าเหี่ยอีกแล้ว <laughs>
เอาจักโตนี่
นี่เอาตัวกลางโอ้ย
โตใหญ่เราจะเอาไว้เฮ็ดเมนู
<laughs>
อือหือ
นี่บ่
เออเออ
สองโตบ่
ปลาปลาคอใส่น้ำ
นี่ตัวนี้
พอบัดนี้
นี่ตัวน้อยนี่นี่ยังบ่ฮอดโลค่ะ
เออเอาเอาอีก
น้องเราสิปลาคอใส่น้ำบ่
ปลาขอชนะมาเออปลาขอชนะพ่อ
พอจ้ะมา
เอาปลาขอป่นน้ำเนาะพี่น้องเพิ่นว่าโลสห้าพันตัวนี้
แล้ว
ติดโลติดโลติดซิง
ปลาขอใส่ให้เราตื่มให้เราเนาะ
เออตื่มใส่ติดเบิ่งก่อน
แม่ตื่มปลาขอให้เราบ่แม่
เออเราบ่เอาปลาขอป่นน้ำ
โอเค
มาใส่เบิ่งก่อนเนาะเออผู้ที่เอาปลาขอใส่ยังบ่ยังบ่ฮอด
เท่าไหร่ อ่ะ
ยัง
อืม
เออฮอดแล้วยกขึ้นยกขึ้นก่อน
เอาตื่มให้เราตื่มให้เราตัวหนึ่ง
ยกขึ้น ยกขึ้นเออใส่
เอามันจะดูกินเป๊ะ
เอาอีกหน่อยหนึ่งตื่มอีกมีแต่ตื่มกับตื่มพี่น้องเอ้ยตื่มกันเอายกขึ้นก่อนโลขีดหนึ่งพอดีเอาตื่ม
อือฮึแม่เพิ่นจะเอามาให้
โลขีดหนึ่งเนาะ
อืมไปให้เพื่อนบ้านสั่งไปให้เขา
<laughs> แม่เพิ่นสิย่างไปให้พี่น้องเอ้ยไปกินนี่ผัดบ่พอเนาะเมื่อวานนี้ก็ไปจับปลาขายปลาเนาะพี่น้องทั้งม่วนและก็ทั้งเมื่อย จนลืมว่าจบคลิปวานนี้อากาศก็แบบหนาวๆแน่เพื่อแบบเราไปขายปลามาเนาะเพื่อมาเพื่อมาฮอดเรือน ส่วนว่าปลาน้อยเราก็ได้แบ่งเพื่อนบ้านเพิ่นกินปลาใหญ่เพิ่นก็เราก็ขายให้เพิ่นแบบราคาตามแบบหมู่บ้านเนาะแบบว่าราคาแบบบ่แพงหั้นนะถูกกว่าตลาดหลายอยู่เนาะปลาเราก็ได้ประมาณสิบปลายกิโลเนาะพี่น้องเราก็แบ่งขายออกแน่แล้วก็เอาไว้กินแน่เนาะมีปลาข่อเป็นส่วนหลายเนาะปลานิลและส่วนน้อยปลานิลก็โตโตนั้นประมาณกิโลเนาะกิโลบอกก็โลปลายหน่อยๆแหละเนาะเราก็ได้เอาไว้กิน ส่วนว่าเราแบบสิเฮ็ดเมนูหยังก็ฝากติดตามชมตอนต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องโตเกียวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโตเกียว และก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family สบายดี บ๊าย